และนี่คือ BAZAAR Explorer ค่ะ รายการจะพาทุกคนนะคะ มา explore ในที่ใหม่ๆ โดยเกรซ กาญจน์เกล้านั่นเอง อยู่ที่นี่ค่ะ พังงา เพราะที่ฉันเป็นมิสพังงาสวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะถอยค่ะ
ทักทายแฟนๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ได้ขึ้นปกแม่รับรองว่าทุกคนจะฮือฮา
พอได้ดูพอ อุ้ย ทิชชู่อยู่ไหนบนรถมีทิช
อยากให้ล้างน้ำเปล่าก่อนนะ โอ้ย
ตามมันให้ทัน ตรงนี้เลยต่อยกันบนเรือ
BAZAAR Explorer แนะนำพลพรรครักเอ่ยกันหน่อยของเขาหลักวันเดอร์แลนด์วันนี้นะคะ คนแรกนะคะพี่อ้อมค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากเขาหลักวันเดอร์แลนด์ พี่อ้อมจะพาเราไปตะลุยนะคะ
อ๋อ
ทุกที่ทุกกิจกรรมเลยตาล
อ๋อ ขอโทษค่ะแล้วนัดคือกี่โมงนะคะ
8:30 ค่ะ
แล้วตอนนี้เว้นเวลา
10:30ค่ะ
ไม่เป็นเลยอ่ะพูดไม่ถูกเลยแล้วเขาไม่ได้รอคนเดียวด้วยรอกันหมดเลย รอกันหมดเลย พี่คนนี้นะคะน้องก้านนะคะ
อ๋อ
ก้านในนามแม็กซ์มิเลียนวันนี้จะมาถ่ายให้กับฉัน
อ๋อ โอเค
หรือเธออยากจะแจมด้วย
สู้ๆฉันเตรียมชุดมา28ชุด
200,000ค่าตัว
ตายละ ใส่ฉันหน่อย
ไหวปะสู้ปะ วันนี้นะคะฉันก็คงจะไม่ได้เดินไปวันนี้พามาล่องแพไม้ไผ่วังเคียงคู่คนที่ไม่มีคู่ก็จะได้มีคู่วันนี้เพราะว่าคู่กับคนพายนั่นแหละ ฉันเรียกรถมารับแล้วแบบหรูแบบ luxu สาวบาซาอย่างเรามันก็ต้อง luxu อยู่แล้ว มันจะไปอะไรยังไงได้ปอนอย่าให้เขาผิดหวัง
ไปขึ้นรถ
ป่ะขึ้นรถ
คันนี้
ไม่
คันไหน
คันนี้ แบบหรูแบบ luxu
จริงเหรอ
จริง
อ่ะ
เราจะสวยอย่างเดียวไม่ได้เราต้องลุยด้วย แล้วเราก็ต้องบ้านิดๆหน่อยๆ มันเป็นเสน่ห์ตรงนี้ละค่ะไปค่ะ ใครๆก็ปังได้ที่พังงา ไหนอะ
เอาเว้ยแต่งหน้าพร้อมแล้วเหรอ
นอนนวดอยู่ค่ะ ล่องแพอยู่อีกที่หนึ่งตอนเช้าเป็นกิจกรรมเช้าๆของคนสวยๆ มันเช้า ฉันก็เลยไม่อยากรบกวนเธอ Morning People เหรอ โอเค จ้า เจอเลย ถึงแล้วค่ะกมลคอร์เนอร์นะคะ ล่องแพไม้ไผ่วังเคียงคู่ แพที่คุณจะได้มีคู่แน่นอนในวันนี้ แล้วคู่ของฉันก็คือ สวัสดีค่ะ มาเลย
แล้วกลับเลย
มาเลยแล้วกลับเลย มาเลยแล้วกลับเลย ล่องแพให้ก่อนอย่าเพิ่งกลับนะพี่โกมลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ล่องแพก็คือของพี่ที่เดียวเลยใช่ไหมคะอันนี้
มีหลายที่แต่ของพี่ดีที่สุด
อ๋อมันมีหลายที่แต่ว่า
ระยะทางเท่าไหร่นะคะ
ประมาณสัก 3 กิโล3 กิโลนิดๆครับ
3 กิโล
ใช้เวลาประมาณ30 ถึง 40 นาทีอยู่จะเสร็จ
ก็คือเวลาพายไปแล้วตอนกลับก็คือ
ครับ
ว่ายกลับ
ไม่
ว่ายกลับ
มา
ครับ
ว่าย
ว่าย
ไม่
กลับมา
กลับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
มุกค่ะ
มุก
แกล้งๆเล่นๆ
ครับผม
คือความพิเศษของที่เนี่ยที่เกรซมาก็จะรู้สึกว่าประทับใจตรงที่ว่ามันทำให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แล้วก็น้ำมันใสมาก เราจะเห็นโขดหินต่างๆเลย ขนาดนั้น เดี๋ยวจะหาว่าเวอร์ลองไปดูกันเลย ใช่มีงูมีอะไรด้วยนะจ๊ะ ต้องระวังให้ดีมีงูอยู่ข้างบนคือเป็นธรรมชาติแบบ 100% ธรรมชาติหมดยกเว้น
หล่อน
โอ้
แบบหรูแบบลักชู มันเป็นเสน่ห์ตรงเนี้ยละค่ะ ล่องแพไม้ไผ่วางเคียงคู่ ดูสิ สวยงามมาก ดูดิน้ำใสมากดูดิ ใสมากเธอ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาไปเลยนี่ วิวนี้คือสุด อ้าว ครม หยุดเลยค่ะหยุดตรงนี้หยุด หยุดเลยจะเอาตรงนี้ค่ะทางมะพร้าวก็ตอนนี้นะคะก็ให้ทุกคนไปให้หมดก่อนนะคะจะได้ไม่เข้าเฟรมของเราเพราะว่าเรากะว่าเราจะครอบครองทางมะพร้าวเพียงคนเดียว
สวยปะสวยปะ
เอ้
เงยหน้าหน่อย
ยถ่ายให้แปลว่ามีใจเอ้ย
ยิ้มให้กล้องหน่อยเร็วหนึ่งสอง น่ารักมาก เยอะเลยเออน่ารัก
สุดๆงงไปหมดเลย
เราอยากถ่ายมือตอนเล่นน้ำนิดนึง
อยากถ่ายมือต้องทานด้วย
ต้องเลยต้องกินด้วย
ต้องดื่มน้ำร่วมสาบาน
เดี๋ยววักขึ้นมาโทษนะ วัก น่ารักมาก ต้องการ แค่ก่อนแล้วแบบ
เรื่องเศร้าวันนี้ขนาดช่างภาพอยู่กับฉันบนแพลำเดียวกันนี้เขาก็ยังไม่เลือกถ่ายตรงนี้เขาก็ยังถ่ายตรงโน้นอยู่ดีไกลๆงงมาก
เห็นไหมล่ะ BAZAAR Explorer ฉันก็พาทุกๆคนมาเที่ยวในแบบที่สัมผัสธรรมชาติจริงๆที่แท้จริงใครอยากจะมาสวยๆแนะนำให้มาแสงตอนเช้านะคะแสงตอนเช้ามันจะแบบฟุ้งๆสบายๆมันจะเป็นแสงแรกที่มันจะแบบไม่แข็งมากอะไรอย่างเงี้ย อากาศก็ยังเย็นอยู่ด้วยแล้วน้ำก็คือเย็นมาก ได้เลยพี่บ้าวได้เลยพี่บ้าว จริงๆแล้วน้ำตรงนี้กินได้เลยปอนลองดู
ทำไมไม่กินเองอ่ะฉันชอบกินน้ำใต้ศอกมากกว่า ป่ะ
เอาเป็นว่ามาเที่ยวที่นี่กันนะคะพังงานะคะก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นแบบ hidden gem ที่สวยใครมาก็ช่วยกันรักษาความสะอาดเนอะรักษาธรรมชาติให้ยังอยู่กับเรานานๆนะคะใช่ยังธรรมชาติมากๆแล้วก็ยังเพิ่งเปิดได้ไม่นานด้วยแต่จะปิดแล้วเพราะฉันมา นี่ส่งไปแต่แรกแล้วค่ะ3โปรแกรมล่องแก่ง ATV zipline เจนนี่ปาหนันแต่มันไม่ได้เปียกขนาดนั้นแม่มันเปียกเท้าอ้าว มันไม่ได้เปียกขนาดนั้นเชื่อฉันจริง งั้นเอาแค่5 โลก็ได้อะ20 นาทีไม่เกินเพราะว่าน้ำมันไหลเร็ว
น้ำไหลเร็วแสดงว่าน้ำแรงค่ะ
น้ำไม่ได้แรงน้ำไม่เยอะแต่น้ำแรงเพราะมันเป็นหน้าน้ำฮึบเดี๋ยวนี้หยุดวันนี้เราจะไปเจอเจนนี่ปาหนันกัน เอาให้ลั่น
กระดูก
กระดูก
ตกคือน้ำแรงมาก
ก็ไม่ขนาดนั้นนะวันนี้ สวยอยู่แล้วไม่ขนาดเราอะอาจจะยังไงคะอะ อาจจะยังไงคะอะ มันจะมาแล้วมันจะไปค่ะ BAZAARExplorer.